วิธีการแพ็คเพื่อจะส่งต่างจังหวัดนะคะ เราควรจะซีลขอบปากให้แน่นสนิท แล้วก็นำสก๊อตเทปนะคะ มาปิดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกันถั่วกระเด็นหรือกระแทกในระหว่างที่อยู่ในกล่องนะคะ ลักษณะนี้ให้แน่น แล้วเราก็นำถุงขนาดที่ใหญ่กว่า ถ้าถุงเล็กเราใช้ 10 คูณ 15 ถุงที่ใหญ่กว่าเราก็ใช้สักประมาณ 13 คูณ 18 ใส่สวมเข้าไปค่ะ สวมเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้มือรีดลม รีดลมออกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ปิดผนึกถุงนะคะ อันนี้ปากข้างนอกไม่ต้องซีลสก๊อตเทปก็ได้ แล้วเราก็พับแบบนี้ค่ะ พับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดสก๊อตเทปด้านนี้ได้เลย แบบนี้เราก็จัดส่งได้เลยค่ะ แล้วเราก็แนะนำผู้รับปลายทาง ผู้รับปลายทางในการเปิดบ่มว่าเราจะบ่มแบบไหนนะคะ ผู้รับปลายทางไปถึงก็นำถุงชั้นนอกออกวางเรียงไว้เฉยๆค่ะ เชื้อก็จะเดินภายใน 30 กว่าชั่วโมง เชื้อก็จะเริ่มเดินเห็นชัดแล้วค่ะ